ไม่ตรงกลางนิ้วผอมข้อที่หนึ่งพร้อมเจ็ด ลดเจ็ด เจ็ดลดหก เซตศูนย์เขียนคำตอบครับ ข้อต่อไปเก้า ลดสอง ลดสองหนึ่งเซตศูนย์เขียนคำตอบครับ ข้อที่สามพร้อมนิ้วจิ้มไว้ตรงกลางเก็บนิ้วอ้วนเพิ่มสองลดหนึ่งเพิ่มสองลดสาม เซตศูนย์เขียนคำตอบครับ ข้อต่อไปข้อที่สี่เพิ่มสี่ลดสองลดสองเพิ่มสองเซตศูนย์ตอบ อ่า ข้อที่ห้าเพิ่มหนึ่งเพิ่มแปด ลดสี่เพิ่มสี่ เซตศูนย์เขียนคำตอบครับ ข้อที่หกพร้อมนิ้วจิ้มไว้ตรงกลางเพิ่มสาม ลดหนึ่งเพิ่มหกลดแปด เซตศูนย์ตอบศูนย์ข้อต่อไปเพิ่มเก้าลดแปด เพิ่มสาม ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบ